มาแล้วค่ะน้องๆมาแล้วค่ะมาแล้ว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  โอ้มัวแต่ลุ้นหวยแล้วก็ทำด้วยเนาะ แล้วพออีกสักหน่อยเดี๋ยวง่วงทีเนี้ยง่วงทำอะไรไม่ได้อีกละ <laughs> พี่โอ้ยอย่างนี้ทุกวันนะอุตส่าห์ว่าตอนนี้ตาแข็งนะอีกสักแป๊บก็คงทำได้เยอะอยู่หรอกแต่ที่ไหนได้นะคะ <laughs> น้องๆค่ะ เยอะไหมเยอะไปหน่อยเนาะตัดเล่นเอานะคะน้องๆเนี่ยจะเล่นตามนี้ก็ได้ที่พี่เนี่ยพี่ชอบอย่างนี้นะ นี่ที่พี่ชอบ พี่เล่นตามเนี้ย นะถ้าเยอะไปมันก็แย่อยู่เนาะ เราแค่หามเราก็เล่นหมดทุกตัวก็ได้ที่พี่ลงนี่เนาะ หามเนาะก็ไม่กี่ตัวเนาะ หามแค่3ไม่นั่นเองเนาะ3ประตูเนาะ ทำไมพี่ได้ให้หามน้อยจังเลยนะไอเนี่ย เนาะ ทำไมพี่ไม่ให้944ด้วย944 944 044เนาะ ก่อนมีแต่040อะแล้วแต่ดวงนะคะน้องๆค่ะแล้วแต่ดวงเนาะถ้าใครได้ยินพี่พูดก็อยากเล่นก็ได้นะ944 044เนาะ เนี่ยเหมือนชุดนี้นะเนี่ยพี่ลงให้อยู่ นี่ เห็นไหม5กับ9เท่ากันพี่เลือกเอา5แต่เสียดาย9พี่เลยเอามาใส่นี่ เอามาใส่เป็นมีแค่2ตัวนะ09แล้วก็49นะ พี่ให้นี่ไง49นะ เนี่ย09กันนะ เลขกันนะคะน้องๆ ตัวกัน แล้วก็ พี่ก็เอา944ด้วยเนาะ944 922เนาะ เขาอาจจะมาตัวหน้าไงเขาอาจจะมาหลักร้อยเนาะ มันก็บอกกันไม่ได้เนาะ เลข5นะเอา3ตัวพี่ไม่มีเลยนะ5เนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว5มันต้องมี4 3ตัวเนาะ แล้วจะมีแต่2ตัวเป็นไปไม่ได้ทำไงดีอะ เอาละเอาละพี่เบอร์ละเบอร์ละเบอร์ละเอายังไงดี245นะเอา245 245 045เนาะ245ตายแล้ว2 4 5 0 4 5อ่ะไปไปมามาจะหมดทุกตัวนะ025เนาะ นี่อ่ะโอเค ประมาณนี้ค่ะน้องๆไม่ต้องเล่นเยอะเล่นบาทเดียวพอ บาทเดียวเราก็ได้ นะ บาทเดียวเราก็ได้กำไรอยู่แล้วล่ะนะเราไม่ต้องเล่นเยอะหรอกเพราะหวยมันหลายตัว ถ้าได้3ตัวเราก็กำไรแล้ว ถ้าพี่ไม่ลงให้น้องๆก็ไม่ตัดเล่นอยู่ดีเนาะ นะ น้องก็เล่นแค่พี่ทำให้นะเนาะ นะคะน้องๆค่ะ นะ รีบละรีบละ อ่ะประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะนะ เราดูตามนี้ก็แล้วกันเนาะ เยอะไปแล้วก็ตัดเล่น จิ้มไม่ไหวก็จิ้มแค่ที่พี่นี่ก็ได้เนี่ย 05ก็ชอบนะแต่ไม่ได้นี่เนาะแต่ไม่ได้วงให้เนาะ49งวดนี้ชอบ049ค่ะน้องๆ049มีไม่พูดแล้วนี่ไง ชอบ049อันนี้ก็เหมือนกันชอบ049เหมือนกัน ชอบตัวเดียวกันแต่ทำไมเอา5มาใส่045ด้วยนะมีไหม045นี่ไง045โอเค นะตามนี้นะ049 045นะทั้งสองไอ้นี่เราเนาะ049 045นะคะน้องๆทั้งสองอันเราเลยนะเนี่ยพี่เสียดาย ทั้ง5ทั้ง9เอามาเสียบ แล้วตัวเล็กๆมันน่าจะมาไงพี่คิดว่ามันน่าจะมานะ0 1 2 4 5พี่เรียงเลย ไม่มี3ที่จริง3ก็ นั่นนะ3ก็เด่นเหมือนกัน แต่ลองเขามาแต้มเดียว พี่ก็เลยเอาไปเป็น นั่นเนาะ เป็น5เป็น9ไปเลย9กับ5นี้เท่ากัน เอ๊ะแต่ว่า3นี่ก็เยอะกว่า5อีกนะเอ้า ตายแล้วพี่ทำผิดหรือเปล่าเนี่ย นานมาโวยวายอีกแล้ว อาย ทำไงดีอะ แก้ไขไม่ได้แล้วเนาะน้องๆโอ้ย ตายตายตาย แก้ไขไม่ได้ละแก้ไขไม่ได้ละตาเห็นไหมตามัว ที่จริง3เด่นกว่าเขาอีก โอ้ย3เด่นกว่า9กว่า5อีก มาเยอะกว่าเขาตั้ง2แต้มเนี่ยทำไงดีเรา เยอะไปนะคะน้องๆอ่ะตามดวง นะ เสี่ยงดวงเอานะคะน้องๆที่พลาดไปแล้ว นะ เดี๋ยวก็เสียเวลาเดี๋ยวก็ไม่ได้ใครชอบ3ก็ ยิงรูด3ได้เลยนะ คืนนี้นะ พี่ไม่รู้จะพูดยังไงละ เอาถ้ามาก็ถือว่าดวงเราเนาะ ถ้าไม่มาก็โอเคก็ดีไป ถ้ามาก็ดวงเราล้วนๆคือ ไม่ทัน พี่นับยังไงของเขาเนี่ยโอ้ยเขียนลงแล้วนะเขียนลงแล้ว แต่พลาดตอนที่เอาลงจริงๆอ่ะ ไม่เป็นไรเด่น4อยู่แล้วเด่น4กับ2เราได้4 2พอละ3ช่างมัน3ตัวไม่ต้องห่วงนะคะน้องๆเนาะ3ตัวไม่ต้องห่วงนะ3ตัวเราจะเล่น2 3 4ก็ได้นะ2 3 4ตัวเดียวนะคะน้องๆนะเอาไหม พี่ลงให้นะ อ่ะ2 3 4เนาะ2 3 4นี่อ่ะตัวเดียวเพิ่มตัวเดียว ไปหรือว่าจะเล่นตัวเดียวนี้ก็ได้ วงให้หน่อยนี่ เห็นไหมล่ะ เออ นี่คือพลาดตัวนี้ค่ะ นะ พี่ไม่ได้เอามาใส่ โอเคนะคะน้องๆ อันนี้ถือว่าดวงเราเนาะ คือพี่ทำตกหล่นก็คือดวง 9ก็เสียดายปาดมันจะหลายตัวเกินเนาะ ถ้าไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไงละ งั้นแล้วก็ฟัน2 4นั่นแหละ ตัวเด่นเขาเนาะ เอาตัวเด่นถ้า3ตัวก็2 3 4เนี่ย นะ เผื่อมันมา3 2 4เนาะ เราก็เล่นทั้งไอ้นี่เลย โอเคนะคะน้องๆ ตามนี้นะ นี่ดาวไอ้นี่เรา นี่ดาวปก เอ้ย นี่ดาววี นี่ดาวปกนะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ เจอกันค่ะ รวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ